มื้อนี้ได้พอกินอยู่จ้า กะต่าหนึ่งนี่ล่ะ เห็ดเผิ้งขาลาย เห็ดเผิ้งเข้าดงกำลังออก เห็ดเผิ้งแดง เห็ดเผิ้งนกยูงหั่นล่ะ คันเห็ดเผิ้งขาเน่าเพิ่นเอิ้น ผู้ลางบ้านบางบ้านว่า นี่เห็ดเผิ้งทหาร อะไร จะมาช่วยล้างเหรอ มีคนจะมาช่วยล้างด้วย ฮะ มีคนจะมาช่วยล้างด้วย อู้ย ตายเลย ไหนหวัดดีก่อนเร็วๆ เออ เออ ไป ไปนั่งที่ตัวเอง ไป อย่ามาวุ่นวายกับแม่ ช่วยล้างไม่ได้หรอก ไปเร็วๆ เออ รู้แล้ว ไป ไป แม่จะทำงาน ไป เอาละ เริ่มกวนแล้ว แผนกกวน แผนกกวน อ่ะ กวนเข้าไป เนี่ย เนี่ย นู่น ไปหาพ่อตัวเองเลย นู่น ไปเลย แม่จะทำงาน จะล้างเห็ดแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้สาวเหลือน้อยด้วยนะคะ สวัสดีครับผม ผมชื่อถุงเงินครับ น้องถุงเงินครับ กำลังโตเป็นหนุ่มครับ น้องของผมอยู่อีกบ้านหลังหนึ่งครับ กับแม่ ผมอยู่ที่นี่กับพ่อครับ <laughs> อันนี้ดอกใหญ่อยู่ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ